Copilot สามหกห้า เบื้องต้นให้ให้ดูว่ามันใช้งานได้ประมาณไหน
ครับ Snipping Tool คุณ
Snipping Tool ฉลาดมาก
เราก็ถามเขาไปว่า รู้ไหมว่าคนคนนี้จะมีflight บินไปต่างประเทศเมื่อไหร่ Copilot หาขึ้นมาให้ได้หมดเลย เริ่มต้นจะมาในส่วนของสินค้าที่เป็นกลุ่ม consumer ก่อน ตัดกลับมา
กลับตัดกลับมาเรา set up เสร็จแล้วนะฮะ ก็อันนี้เราจะมา demo Copilot สามหกห้า เบื้องต้นให้ให้ดูว่ามันใช้งานได้ประมาณไหน
ครับ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เรียกฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานเหมือนเดิมครับ
โอเค
กด Windows C
อันนี้เป็นเครื่องของพี่เกมเองนะที่มันสกปรกสกปรกหน่อยนะ
ใช่อันอันอันนี้เป็นเครื่องใช้งานแล้ว อันนี้อาจจะดูวุ่นวายหน่อย อันนี้เป็นเครื่องใช้งานเนาะ สิ่งที่แตกต่างกันถ้าใครจำได้เมื่อสักครู่ครับ แถบขวามือตรงเนี้ยที่เป็น Copilot ทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันจะไม่มีแถบด้านบน ที่แยกระหว่างเว็บกับ Work เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของที่เป็น Home Use ทั้งหลายอะครับ ที่มันจะใช้เว็บอย่างเดียวเนี่ยคือลูกค้าสามารถเข้าไปหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์เข้าออนไลน์ได้
อืม
แต่ว่าในกลุ่มที่เป็นข้อมูลองค์กรข้างในที่เป็น Word อ่าพวกที่เป็นไฟล์ที่เก็บไว้ใน OneDrive ใช้ไม่ได้
อืม
จะใช้ได้เฉพาะในกลุ่มที่เป็น Work เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของตัว Work อะครับทำอะไรได้ วันนี้ถ้าเรามาดูดูในส่วนของตัว Work นะครับ เราจะเห็นมีรูปโลโก้ติ๊กถูกฝาก
เดี๋ยวผมเอาโลโก้ออก
หลบโลโก้ Speed นิดหนึ่งอ่ะครับ
โอเค
จะมีโลโก้ติ๊กถูกอยู่ทางขวามือตรงนี้ ถ้าเมื่อสักครู่ที่เป็นกลุ่มของ Home ไม่มี
ไม่มี
ตัวนี้คืออะไรครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปจิ้มดูมันจะเขียนว่า Enterprise Compliance Standard วันนี้ที่เราคุยกับลูกค้ามันก็คือ Commercial Data Protection
ความปลอดภัย
มันคือความปลอดภัยของลูกค้ากลุ่มองค์กร ต้องอย่าลืมว่าข้อมูลขององค์กรแต่ละองค์กรมีมูลค่าแตกต่างกัน
อืม
รั่วไหลออกไปความเสียหายมูลค่าแตกต่างกันแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เราบอกว่าลูกค้าในกลุ่มองค์กรเนี่ยเราสามารถโยนไฟล์เข้าไปนะครับโยนข้อมูลต่างๆเข้าไปใน Copilot ถามเขาให้เขาช่วยสรุปให้เขาช่วยทำอะไรให้ได้ทั้งหมดทุกอย่างเราไม่ได้เก็บข้อมูลตรงนั้นไว้ ไม่ได้เก็บ prompt ตรงนั้นไว้ ต่างกันกับกลุ่ม Home เราเก็บ prompt ไว้เพื่อทำ Machine Learning ต่อเพื่อแก้ปัญหาพิษณุโลกนั่นแหละครับ
อ่ะ โอเค
แล้วเพื่อจะแก้ปัญหานั้น
โอเค
อันนี้คือข้อแตกต่างที่เกิดขึ้น
นึกออก
ทีนี้ถ้าเกิดเราเรียกตรงนี้เข้ามา หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้แตกต่างกันกับ Copilot ที่มันอยู่ในตัว Windows Home เลย หรือว่าในกลุ่มของ Home Use เลยนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวกดให้ดูว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวลองสั่งคำสั่งให้ดูนะครับ ผมบอกว่าถ้าวันนี้ไม่รู้ว่ามีประชุมอะไรบ้าง อาทิตย์นี้ไม่รู้มีงานอะไรบ้าง ให้เขาช่วยดึงออกตารางการประชุมออกมาให้นะฮะ
ซึ่งตัวนี้เราเชื่อมกับตัว
มัน
สามหกห้า Outlook ไอ ดี ของพี่เกมอยู่แล้ว
ใช่ มันจะเชื่อมกับทุกอย่างเลยที่เป็นที่ที่อยู่ภายใต้ under account นี้เลย
โอเค
เท่ากับว่า Word Excel PowerPoint Outlook OneNote Power บี ไอ
อืม
ใช้ได้หมดนะครับ
ก็คือตัวกลับมาที่ Microsoft
สามหกห้า
สามหกห้า Copilot สามหกห้า
Copilot อ่า
ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นฟังก์ชันสำหรับที่ใช้คนคนใช้ทำงาน
ใช่ครับ
ซึ่งไอ้สามหกห้า เองเนี่ยมันจะมีของที่มาก่อนอยู่แล้ว คือพวกโปรแกรมเบื้องต้นนะ Word Excel Microsoft
Word Excel PowerPoint Outlook ครับ
ฝากพี่เกมโชว์ให้ดูหน่อยว่าไอ้ตัว
ได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆ ทีนี้เรา Speed มีต้องไปทำ Marketing Plan ที่ไหนไหมเราจะต้องเตรียมตัวไป Commart ใช่ไหมอ่าโอเค
อ่ะ Marketing Plan สำหรับอีเวนต์
เตรียมนะครับ ให้เขาช่วยเตรียมให้
อันนี้คือกดรูป Copilot ตรงนั้นแล้วก็พิมพ์ไปเลย
ใช่ครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยสำหรับ งาน คอมมา เราใส่ prompt คร่าวๆไปก่อนละกันประมาณนี้
อ่ะได้
ยังยังไม่ต้องลง detail เยอะ พอพอพอคิดสดแล้วจะงงๆหน่อยว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรดี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ซึ่งถามว่าเอาจริงๆ สิ่งที่พิมพ์ไป อันเนี้ยกับสิ่งที่พิมพ์ไปเมื่อกี้ในในในส่วนของตัวที่เป็น Windows Home อะแตกต่างกันไหมไม่ได้แตกต่างกันนะ
อ่า
เหมือนกัน แต่แค่ว่าถูกโยกลงมาอยู่ในนี้หมดแล้ว เท่ากับว่าเนี่ยคุณพัชจะเห็นว่าเราไม่ต้องจัดหน้ากระดาษเอง เราไม่ต้องไปจัด layout อะไรเอง เขาออกมาให้เองหมดทุกอย่างเลย
ซึ่ง Copilot ตัวที่มันแถมมากับ Windows ทำได้อยู่แล้วเนี่ย มันก็ทำงานแบบนั้นได้ แต่มันก็ไม่ได้มา plug in ลงใน
ใช่ครับ
ใน
มันจะไม่สามารถจัดหน้าตาต่างๆได้
Word แบบนี้ อืม
หลายๆ คนอาจจะบอกว่าในส่วนของ Word ไม่ได้มีความสำคัญ ก็ถูกครับ มันอาจจะยังไม่ได้มีมีความสำคัญขนาดนั้นว่าเราต้องให้เขาจัดหน้ากระดาษหรืออะไรพวกนี้แต่เดี๋ยวจะให้ดูความสำคัญในส่วนของตัวที่เป็น PowerPoint ว่าเราจะได้อะไรจากตรงนั้น แต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราได้อะไรจาก Word ต้องบอกก่อนว่าพอเป็นภาษาไทยเนี่ย เอ ไอ มันจะทำงานช้าหน่อย มันจะพ่นคำช้า พอมันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะพ่นเร็วมาก อันนี้พ่นจะพ่นออกมาเป็นชุดๆเลย มันจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนั้นมันจะออกมาเป็นประโยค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 
มันต้อง
อันนี้มันจะออกมาเป็นชุดชุดชุดนะครับ
มันต้องแปลภาษาก่อน
ใช่อ่ะก็จะเห็นว่ามีบทนำออกมานะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานเพิ่มยอดขายหรืออะไรต่างๆ
อืม
ก็แล้วแต่ ก็จะเห็นว่าแต่ว่าอันนี้ยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่เลย ยังเป็นยังจะไปจัดศูนย์สิริกิติ์อยู่เลยนะเนี่ย
ก็คือเป็นข้อมูลที่เขาหาได้บนบนออนไลน์อ่า
บนเว็บไซต์ออนไลน์ใช่ครับ หรือว่าอันนี้อาจจะใช้เวลานานไปหน่อย เดี๋ยวลองดูถ้ากรณีที่คอนเทนต์หลักๆ ที่ปกติเคยทำแล้วเร็วมากๆเลย คือให้เขาทำ job description ให้นะครับคอมพิวเตอร์
อืมเขาจะงงอ๋อโอเค
ต้องลองดูว่าข้อมูล speed คอมพิวเตอร์บนออนไลน์เนี่ยมีเยอะขนาดไหน เราก็จะเห็นจากตรงนี้นี่แหละ
อาจจะมีเรื่องดีๆขึ้นมา
<laughs>
<laughs> อ่าเพราะ
พอเป็นภาษาอังกฤษจะเร็วขึ้นเห็นไหมครับ
โอเค อ๋อถูกอยู่
เห็นไหมต่อไปก็ เอช อาร์ ไม่ต้องทำเองแล้ว เอช อาร์ ก็สามารถให้ Copilot ช่วยเขียน job description ได้
อืม
นะครับ requirement อะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในนี้หมด เราสามารถปรับแก้แก้ไขเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยผ่านตัวของ Copilot ได้เลย จริงๆอ่ะสิ่งที่ทำได้เพิ่มเติมมากกว่านั้นคือในการใส่ reference file
อ๋อก็คือ
ถ้าเรามีไฟล์ที่เราอยากจะแนบเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกัน
เขาก็จะ reference จากอันนั้นมาทำอันนี้
ใช่ เขาก็จะ reference อันนั้นมาทำอันนี้ อันนี้ก็จบไปในส่วนของตัว Word
อืมต่อไปดู PowerPoint ที่พี่เกียวพระเอก
เราไปดู PowerPoint
มันคือพระเอกของ
พระเอกเลย วันนี้พระเอกเลย ต้องบอกว่าทุกคนวันนี้เห็นร้องว้าว นอกจากฟังก์ชันที่ว้าว ก็จะมีเรื่องของราคาที่ว้าวเช่นเดียวกัน
Copilot เทพทู Copilot ต้องเติมเงิน
เอา
อ่า
อ่า เหมือนกันครับเราเรียก
มีโลโก้ขึ้นมาให้เลย
มีโลโก้ขึ้นมาได้เลย ทีนี้เรากดเข้าไปครับ create a presentation from file ผมขออนุญาตใช้ในส่วนของการทำแผนการตลาดในงานเปิดตัวสินค้าของ ASUS แล้วกันเนาะ
ซึ่งไม่มีความลับนะ
ซึ่งไม่มีความลับอะไรครับ มันมันเป็นการ
โอเค
generate ขึ้นมาของของ Copilot มันเป็นไฟล์ที่เซฟอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว
ได้ฮะ อันนี้คือไฟล์ Microsoft Word ธรรมดา
Microsoft Word ธรรมดาเลยครับพออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเขาอ่านไปแล้ว เดี๋ยวให้เขา
เราเลือกใช่ไหมว่าจะให้เอาอันไหน
อ่ะเลือกฟังก์ชัน
โอเค
อ่าโอเคครับ อ่ะกำลัง combine ละกำลังเอาข้อมูลทุกอย่างที่ได้มาจากในนี้
ซึ่งตัวนี้ก็ยังทำงาน on cloud เหมือนเดิม
ใช่ครับ ทุกอย่างเป็น on cloud หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าถ้าไม่ใช่แค่ฟังก์ชัน Windows Studio Effect ตอนนี้ on cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็จะเห็นว่าอ่ะเริ่มออกมาแล้วครับ มี outline ออกมาว่า Presentation เนี่ยกำลัง generate มีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง แผนการทำตลาด การเปิดตัวสินค้า วัตถุการวัตถุประสงค์ของการการการตลาดนะครับ หรือว่าเป้ากลุ่มเป้าหมาย กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยพอเขาอ่านแล้วเขาก็จะเริ่ม
อืม
draft ในส่วนของตัว Presentation ออกมาแล้วว่ามีอะไรบ้าง อ่ะครบแล้ว
อ่ะยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ละ
อันนี้หัวข้อครบแล้ว เดี๋ยวจะเริ่ม generate สไลด์ละ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เมื่อก่อนบอกว่าอะไรนะ เขาจะมีในส่วนของตัวที่เป็น PowerPoint ของ Microsoft ที่สามารถหา template บางอย่างมายัดยัดยัดไว้ได้
อ่าฮะ
อาจจะดูง่ายแล้ว วันนี้ง่ายกว่า
ไม่ต้องทำอะไรเลย
วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ซึ่งถ้าผมเป็นเด็กนักเรียนยุคนี้ก็สบายเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
หาข้อมูลสมมติประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์อยุธยา แล้วก็ก๊อปอันนั้นมาสร้าง PowerPoint Present
ใช่ คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราเราต้องเราใช้ Copilot เนี่ย ถ้าในกลุ่มนักเรียนเนาะ ในกลุ่มการการใช้ของกลุ่มนักเรียนเนี่ย
อ่ะ
เราใช้ Copilot เพื่ออะไร เพื่อหาข้อมูล ทีนี้พอเราหาข้อมูลออกมา เขาอาจจะสรุปออกมาให้เราได้เป็นร้อยบรรทัด เป็นสิบบรรทัดเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ เด็กที่ไม่อ่านไม่เข้าใจ แล้วเอาไปใช้อ่ะ มันก็ใช้ไม่ได้
อ่ะ
มันก็ยังต้องใช้ มันก็ยังต้องอ่านต้องไอ้นี่อยู่ดี ทีนี้เรามาดู พอเราได้รูปภาพออกเราได้ Presentation ออกมาอย่างนี้เลย
อืม
แผนการทำตลาดกลยุทธ์ตลาดครับ ใช้เว็บไซต์นะฮะสื่อออนไลน์ เปิดตัวเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมเนื่องจากเรามีการใส่ว่าเราจะเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
คือข้อมูลใน Word เรานั่นแหละเป็นข้อมูลพวกนี้ที่เราดึงออกมา
ใช่ข้อมูลใน Word ของเรานั่นเอง กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี มีความสนใจในเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ gaming
อืม
อ่ารายได้อยู่ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็จะเห็นว่าเขาสามารถสร้างสไลด์สำหรับเหมาะกับการทำงานออกมาให้เราได้เลย
อืม
นะครับเห็นแยกตารางมาให้เรียบร้อย
มีสร้างตารางตารางให้ด้วยอ่า
ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าในมุมของตารางเนี่ยเห็นแล้วอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจ เรามีในส่วนของตัว Speaker Note ขึ้นมาให้
อ่าเพื่อจะใช้สำหรับ present ได้เลย
ใช้ present ได้เลยครับ อ่านตรงนี้ present ได้เลยนะครับ เนื้อหาต่างๆ เพิ่มเติมใช้ตรงนี้ได้เลย ในกรณีที่อาจจะยังไม่เข้าใจเราดูข้างล่างครับ มันจะมีในส่วนของตัวที่เป็น Original Content อยู่ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว
อืม
Original Content ที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถอ่าน Original Original Content ในนี้ได้เลย
อืม
ก็ง่ายขึ้นต่อการใช้งาน
ก็เหมือนที่บอกนะเป็นตัวช่วยทำงาน
ใช่ครับ
สำหรับสำหรับคนที่มีเวลาน้อย
สำหรับ มีเวลาน้อย
นะใช้คำว่ามีเวลา
อาจจะยังไม่ยังไม่พร้อม อาจจะต้องรีบทำไปก่อน ขึ้นโครงไว้แล้วค่อยเอามาทำต่อ
อ่า ได้
ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยที่เปิดให้ดูมันเป็นมันเป็นไฟล์ที่มันมีอยู่แล้วเนาะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าเราต้องการสร้าง
อือฮึ
Presentation เกี่ยวกับอะไรก็ได้ ไม่รู้แล้วว่าเกี่ยวกับอะไร ให้เขาคิดขึ้นมา เราบอกเขาว่าอาอาจจะเป็น Thailand จี ดี พี แล้วกันคิดง่ายดีนะครับ เร็วๆนี้เนื่องจากเราต้องการดูตัวเลข
อือฮึ
จี ดี พี จากตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ From สองพันยี่สิบ เดี๋ยวลองดูว่าเขาสามารถ create generate อะไรออกมาได้บ้างนะครับ ข้อดีของการ generate presentation ผ่าน Copilot อย่างเงี้ยหนึ่งคือเวลาเรา create ขึ้นมาหาข้อมูลขึ้นมาเนี่ย เราพร้อมในการ present เลย เราไม่ต้องไปใส่ เราไม่ต้องไปใส่ speaker note เอง เราไม่ต้องไปนั่งอ่านสไลด์จำเอง เราสามารถให้เขา generate ออกมาแล้วดูคร่าวๆ แล้วแก้ไขอะไรพวกเนี้ย
ก็คือไม่ต้องเอา Word มายัด
ใช่ไม่ต้องเอา
มันหาข้อมูลมาให้เลยและเปลี่ยนมาเป็น
Word มายัดแล้ว ใส่ให้เลย
present ให้ได้เลย
ใช่ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเราเอกภาษาอังกฤษ
แล้วเก่งกว่านี้อ้าวเอามีรูปด้วย
มีรูปด้วยใช่ครับ ใส่รูปภาพมาให้นะครับ
สวยเชียว
หัวข้อมาเลยนะครับ Thailand จี ดี พี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ
แล้วเรามีธงชาติรัสเซียขึ้นมา
อ่าอันนี้อาจจะ conflict นิดหน่อย
ไม่เป็นธงชาติไทยมันเป็นธงชาติไทยพี่โธ่
อ่า
ไทยแต่มันขาดไปครึ่งนึง
อ่ามันขาดไปครึ่งหนึ่งมันขาดไปครึ่งหนึ่งอ่า
อ่า
overview ครับ เห็น จี ดี พี ลดลงใน
แบ่งเป็น quarter ให้เลย
Q แบ่งให้เรียบร้อยอยากได้อะไรออกมาให้หมดนะครับ
โอ้โห อันนี้เราไม่ได้เตรียมข้อมูลมาก่อนนะ เราทำกันสดๆนะเออ
ไม่มีฮะนี่เห็นได้เลยครับว่าเราพิมพ์ตรงนี้เลยขวามือตรงนี้เราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่ม
อืม
นอกไปมากไปกว่านั้นครับ อย่างที่บอกก็ speaker note เพียงพอพร้อมที่จะให้คนพูดคุยกับทุกคนทันที
ผู้ฟังได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปขายงานเราจะไปอะไรเนี่ยการใช้ Copilot มันก็จะง่ายมากขึ้น หมดไปในส่วนของตัว PowerPoint กับในส่วนของตัว Word นะครับ ทีนี้ Excel เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้พูดถึง เพราะว่ายังทำงานลึกๆไม่ได้ เดี๋ยวเราไปพูดกันในส่วนของตัวทีมกันบ้าง ทีมทำอะไรได้บ้าง วันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห หน้าจอทีมผมวุ่นวายก่ายกองนะฮะ
มีความลับหรือเปล่านะ
มีความลับไม่มี หน้านี้ไม่มีความลับอะไรเลยนะครับ ดูได้เลยเต็มที่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกันในส่วนของการที่ว่าให้เขาช่วยทำสมมติว่าเราคุยกับ Copilot แล้วกัน อันนี้จะอยู่ในส่วนของตัวฟังก์ชันทีมและ Copilot ในทีม เดี๋ยวเราเรียก Copilot ขึ้นมานะครับ เราดู prompt ง่ายๆ ดู prompt ง่ายๆทีม
Copilot on Team
Copilot on Team ครับ เราเรียกเราเรียกฟังก์ชันในส่วนของตัวที่เป็นแชทขึ้นมาเนาะ แล้วเราเอา Copilot ขึ้นมาใช้งานก่อน เพื่อจะได้ใช้งานทีมได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เรามาดูกันว่าฟังก์ชันอะไรบ้างที่เขา prompt อะไรที่เขาสามารถทำให้เราได้บ้าง ถ้าเราไปดูกันคร่าวๆนะครับ จะเห็นว่ามีการ get calendar info catch up ต่างๆเลยนะฮะ
อือฮึ
ให้เขาลอง track track last week อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องอยู่ในเรดาร์เราที่เราควรจะต้องรู้ของ week ที่แล้วนะพิมพ์ออกไป
ช่วยสรุปให้
ให้เขาช่วยสรุปให้นะก็จะเห็นขึ้นมาว่ามีอีเมลจากเมืองนอกนะครับ ส่งมาให้ผมทำเกี่ยวกับการอ่าน Copilot Plus พี ซี นะครับ หรือว่าจะเป็น partner ผมคุยเรื่องต่างๆนะครับ มีการประชุมกับทางเมืองนอก หรือว่าเมืองนอกส่งรายละเอียดมาเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ก็จะเห็นว่าเขาสามารถ catch up ทุกอย่างขึ้นมาให้เราได้เลย ถามว่าถ้าวันนี้คุณพัดไม่ได้อ่านอีเมลเลยอาทิตย์ที่แล้วอ่ะคุณพัดตอบผมด่วนๆหน่อยสิว่าเนี่ยผมต้องรีบผมต้องรีบใช้แล้วคุณพัดตอบด่วนให้ผมหน่อยแต่อีเมลน่าจะสักประมาณยี่สิบบรรทัดได้นะ
ซึ่งก็เลยก็ไม่รู้ว่าจะต้องเราจะต้องทำมันด่วนยังไงดี
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะเข้ามาช่วยจัดแจงว่าโอเค อาทิตย์ที่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่อ
โดยที่ตัวนี้มันอ่านอีเมลเรา
อ่านอีเมลอ่านทีมใช่อ่าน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 
ด้วย
team meeting อ่าน calendar ด้วย
ก็คือทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ Outlook ของเราครับอ่ะโอเค
สามหกห้าใช่ครับ ทีนี้เมื่อกี้ถ้าเกิดจำได้ว่าตอนที่เราเปิด Edge ไปแล้วเรากดลิงก์แล้วมันเด้งไปไปหาตรงนั้นที่มันไฮไลท์ใช่ไหมจะมีให้ดูก็คืออย่างนี้
อ่าฮะ
กด
เหมือนกันก็คือจะเด้งไปที่หน้า Outlook เราให้ได้อ่าโอเค
ใช่ ก็จะพามาหาที่ Outlook ของเรา seamless มากขึ้นทำงานต่อเนื่องมากขึ้น พอเจอว่าหัวข้อไหนมีความสำคัญเกี่ยวกับเรา seamless มากขึ้น
ก็ค่อยเข้ามา
ใช่ก็จะง่ายมากขึ้น
ค่อยเข้ามาขุดคุยกับมันอืม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันง่ายๆ ในส่วนของการที่จะเอาไปใช้สรุปเนื้อหาต่างๆ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดในเรื่องของการการประชุมทั่วไปครับว่า เรามีการประชุมอยู่เนาะ แต่ว่าเราอาจจะติดนู่นติดนี่แล้วเราไม่ได้เข้าประชุม ทีนี้เราสามารถทำทำยังไงได้ กดเข้าไป เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูว่ามีตัวไหนที่เป็น record session อยู่ อ่ะโอเค ตัวนี้มี record session อยู่นะครับ การที่เราจะใช้ทีมใน Microsoft สามร้อยหกสิบห้าอ่าหรือว่า Copilot เนี่ย จะต้องมี สอง สิ่งหลักๆ ไม่วิดีโอ record ก็ต้องทำ transcript ไว้ transcript ก็คืออัดไอสิ่งที่เราพูดกันไว้อะว่าเขาพูดอะไรเขาก็จะเก็บไว้เป็นเหมือน subtitle ให้เราอ่านย้อนหลังได้ อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวสคริปต์หรือว่าวิดีโอนะครับ อันนั้นในส่วนของวิดีโอที่เราสามารถเปิดย้อนดูอยู่ย้อนหลังได้ เราสามารถมาใช้คำสั่งกับ Copilot ได้เลยว่าอยากให้เขาทำอะไร ลองดูว่าอ่ะเนี่ยให้เขา highlight from สามสิบ วันที่ผ่านมา
นี่คือที่เราประชุม
ใช่ อันนี้ก็คือ
เราอาจจะประชุมกันทุกวัน
ใช่ เราอาจจะประชุมกันทุกวัน แต่อันเนี้ยมันประชุมกันมานานมากแล้ว อันเนี้ยมันหลายเดือนแล้วฮะ
อ่า
ก็จะเห็นว่าก็จะเริ่มไล่ขึ้นมาว่ามีเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ใคร
ใครทำอะไร
พูด
ใคร approve อะไร ใครสั่งอะไร ก็จะง่ายขึ้นต่อการทำงาน ต่อไปนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งดูคลิปการประชุมชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งละเสียเวลา
ไม่ต้องมีคนหนึ่งคนมานั่งจดรายงานการประชุม
ใช
เราก็อัดเป็นคลิปไว้หรือ
่ Copilot สามารถทำแทนให้เราได้หมดเลย
ให้เขาทำให้
อันนั้นก็จะเป็นความง่ายในการใช้ Copilot อีกเช่นเดียวกัน
ซึ่ง ซึ่งคนที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอะไรกันครับเนี่ยมันเหมือนจะเยอะแต่จริงๆมันง่ายนะคือเราต้องแบ่งกันว่าเราอยากทำอะไรเราอยากเล่นอะไร
ใช่
แล้วเราแค่ไปเล่นกับมันไปลองเล่นดูส่วนเรื่องจริงๆเรื่องคำสั่งต่างๆที่เป็นคำสั่งเขาเรียกว่าที่เป็นคำสั่งเชิงเชิงที่มันทำได้จริงอ่ะมันก็มีคนแนะนำอยู่แล้วแหละในอินเทอร์เน็ตผมเคยเห็นบ้าง
คือจริงๆอ่ะคำสั่งเชิงลึกจริงๆอ่ะต้องบอกว่าถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษอ่ะอยู่ที่เราเลย เรามี logic ในการที่จะเอาเราอยากได้อะไรออกมาดีกว่า
อืม
เช่น ถ้าเกิดเราอยากได้ output อย่างนี้ เราควรจะต้องระบุ output กับเขาไปเลยว่าเราต้องการ output อย่างนี้
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราต้องการจะจัดอีเวนต์ให้เขาช่วยทำ marketing plan ให้ เราก็ต้องบอกเขาให้ชัดเจนว่าโอเคอีเวนต์เนี่ยเกิดขึ้นจัดที่ไหนจัดยังไง budget เท่าไหร่นะครับหรือว่ารายละเอียดอะไรประมาณไหน เบื้องต้นให้มันครอบคลุมนิดนึงเพื่อจะได้รายละเอียดออกมาครบถ้วน
ถ้าให้ให้ผมแนะนำผมมองว่าต้องโฟกัสไปว่าลองทำทีละอันดีกว่าคือจริงๆมันใช้คอนเซปต์เดียวกันหมดแต่ว่าคุณอยากใช้อะไรดีกว่าเช่นคนที่อยากทำ
ใช่
PowerPoint ทำ Present ก็ก็ลองใช้ตัว ตัว Copilot สามหกห้า
ก็ในตัวของตัวสามหกห้า เลย ใช่ Word Excel PowerPoint ลองเข้าไปเล่นในนั้นแทนเลย หรือว่าใครที่ใช้ในส่วนของตัว Content Creator ปกติก็สามารถใช้ในส่วนของตัวที่เป็น Copilot in Preview ได้
จริงจริงผมมองว่าสร้างภาพขึ้นมาหรือโปรแกรมจากไดคัตภาพของ Paint เนี่ยมันมันใช้งานง่ายมันใช้งานได้จริงนะ
ต้องบอกว่าอะไรมันมันเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่คู่กับพวกเรามาตลอดตั้งนานแล้วล่ะแต่เออแต่ว่าเราอาจจะใช้น้อยเพราะว่าฟังก์ชันมันอาจจะไม่ครอบคลุม
ตั้งแต่วัยเด็ก
แต่วันเนี้ยมัน
พี่เจมส์สรุปนี่ก่อนฟีเจอร์ของ Copilot ต่างๆอ่ะลองคร่าวๆเอาเราเริ่มจาก
อ่า เราเริ่มจากโคคำว่า Copilot ก่อนอ๋อ
Copilot ธรรมดาก่อนนะ
โอเค เราเริ่มจากคำว่า Copilot ก่อน Copilot คืออะไรทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราเห็นเมื่อสักครู่ครับ ที่เราเรียกขึ้นมาใช้งานหน้าต่างทางด้านขวามือ Copilot in Preview Copilot for Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เองก็ดี สามารถทำได้คือสรุปข้อมูลนะครับ
อืม
จัดแต่งอ่า Setting ตัวเครื่องอาหาข้อมูลออนไลน์ให้เราได้ วาดรูปให้เราได้ สร้างรูปภาพให้เราได้ เขียนเพลงให้เราได้ ก็น่าจะครอบคลุมประมาณนี้ในส่วนของตัว Copilot in Preview
อ่าฮะ
คือเราสามารถสั่งงานผ่าน Copilot in Preview ไปได้เลยแต่ถามว่าเอาจริง
อืม
ๆ แล้วอ่ะคุณพัดมันเหมือนกับว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยมันไปปลักอยู่ตรงนู้น เอ ไอ ตัวนี้มันไปปลักอยู่แอปพลิเคชันนี้มันไปแจมกันไปแต่ว่าเราเอา
แจมแจม แจมแจม
Copilot อะมาเรียกใช้งานทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่า Copilot ตัวเดียวเรียกใช้งานทุกอย่างได้ จบไปในส่วนของตัว Copilot ส่วนที่ สองที่เราพูดถึงกันไปเรื่องของตัว Paint
เพน
อ่ะหลังจากที่เราได้รูปภาพมาเรามีในส่วนของตัวการทำ die cut เนาะ
ได้ครับได้เลย
ตัด background ออกว่าเราจะใส่ layer เพิ่มเติม พวกนี้เราสามารถทำใน Paint ได้แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็Clipchamp ก็คือการทำวิดีโอต่างๆ
คลิปแชมป์
คือโยนรูปโยนวิดีโอโยนอะไรลงไปใส่ธีมใส่อะไรต่างๆ ให้เขาทำให้เราแล้วก็ generate อ่า generate ออกมาเป็นวิดีโอคลิปให้เราดู
พงใส่เพลงให้
จริงๆอ่ะเมื่อกี้ลืมไปอย่างหนึ่ง มันจะมีในเรื่องของตัวที่เรียกว่า Snipping Tool คุณ
Snipping Tool ฉลาดมาก
คุณพันรู้จักไหม Snipping Tool รู้จักได้ใช้อยู่นะ
รู้จัก
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไปใช้ไลน์หมดนะ
ได้ใช้
ไม่ไปใช้แคปแคปไลน์
ไม่ไม่ ไม่ใช้ Snipping Tool
นะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนิดนึงแล้วกันอ่า
อ่ะลองข้าม
Snipping Tool
ขออิฟสรุปไว้ก่อนกลับมา
กลับมา
Snipping Tool เพราะ Snipping Tool เนี่ยน่าสนใจมากเพราะผมเล่นมาแล้วอ่ะให้
ใช่ ทุกคนน่าจะใช้กัน
ให้พี่เกม demo โชว์อ่ะ
ได้ครับ Snipping Tool คืออะไร เอาอย่างนี้ดีก่อนดีกว่า Snipping Tool คืออะไร Snipping Tool คือการแคปหน้าจอหลายๆคนใช้อยู่แล้ว
อืม
Windows Shift S นะครับ เรียกขึ้นมาก็จะเห็นว่าการวืบเราแคปเราแคปตัวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกัน เราได้รูปภาพหน้าจอเมื่อกี้ที่เกิดขึ้นมา ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะก็จะบ่นแล้วโอ้ยจะลากเส้นทีนึงต้องตีไม้บรรทัด วันนี้เราเปลี่ยนแล้ว เรามีภาพต่างๆ ให้ใช้งาน มีเส้น มีวงกลม มีสี่เหลี่ยม มีลูกศร ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทุกคน แต่เป็นเรื่องใหม่สำหรับ Snipping Tool
อ่ะ
แต่เราจะไม่ลง detail ตรงนั้น เราจะมาดูในส่วนของไฮไลท์สำคัญคือการทำ
อ่าน
retraction นะครับ
อืม
หรือว่าการทำเอาตัวหนังสือออกมาใช้งาน
อืม
จะเห็นว่าตัวหนังสือพวกนี้ถูกดึงออกมาใช้งานได้ เหมือนอะไรครับ คุ้นๆไหมฮะ เราจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นอันนี้ที่ผมไม่นี่ไว้ ก็พร้อมใช้งาน เราสามารถ Copy ตัวหนังสือออกมาใช้งานได้ทันที อันนี้ก็เป็นในฟังก์ชันของในส่วนของการทำ Snipping Tool
เพราะว่าเพราะฉะนั้นสมมติเรามีถ่ายรูปอะไรแปะไว้ถ่ายรูปอันนู้นอันนี้แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนต้องมานั่งพิมพ์
ใช
ไปกับกับกั่บกับอันนี้คือเราแค่แคปลงคอมพิวเตอร์แคปมันคือโปรแกรมแคปเลยแหละ
มันคือโปรแกรมแคปของ Microsoft ปกตินี่แหละครับ
ซึ่งมันก็จะพิมพ์เป็นตัวอักษรมาให้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ทั้งหมด
ใช่ก็ง่ายขึ้น
อันนี้ผมเห็น ในด้านของเอกสารเนอะบางทีสัญญาเก่าๆหรือว่าใบเสร็จอ่าใบเสร็จผมก็ไม่เห็นมีคนทำเป็นใบเสร็จที่จะต้องมาหารเงินกับเพื่อนกินคงกินข้าวกันมาก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ก็ใช้อันเนี้ยแคปออกมา
แคปมาแล้วก็มาลง Excel มาหารอีก
ก็ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่เอา เอ ไอ เข้ามาเพิ่มมามามีส่วนร่วมด้วยเช่นเดียวกัน
กลับมากลับมาที่
อ่ะกลับมาสรุปเมื่อกี้สรุปถึงตัว Paint
เพนคลิปแชมป์อันนี้มี
Clipchamp
Snipping Tool
Snipping Tool โอเค
ของพลสามหกห้า
Copilot สามหกห้า Copilot สามหกห้าทำงาน ถ้าพูดถึง Copilot สามหกห้าทำงานยังไง ถ้าย้อนกลับไปง่ายๆเลย กลับไปเรื่อง Copilot ตัวแรกเลยครับแค่เราเอาทุกอย่างเข้าไป
อืม
plug in อยู่กับ Microsoft สามหกห้า ต่างๆ คือต้องอย่าลืมว่า อ๋อ โอเค การใช้งานเวลาเราดึงเอาข้อมูลต่างๆ ออกมาจาก Microsoft อ่า Copilot ปกติอะ
อืม
มันจะไม่ได้มีการถูกจัดหน้ากระดาษ มันอาจจะจัดในส่วนของมันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอเราก๊อปออกมาใช้แล้วเราเอาไป paste มันก็จะเพี้ยนสเกลไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มัน integrate เข้ามาคืออะไร มันก็สามารถจัดหน้ากระดาษให้เราใน Word ได้เลย เพราะเราจะเรียกใช้งานใน Word ได้ทันทีไม่จำเป็นจะต้องไปใช้งานจากข้างนอกเข้ามา อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สองที่สำคัญคือ ถ้าเมื่อสักครู่ใครเห็นเราเอาไฟล์ที่อยู่ใน OneDrive อะใส่เข้าไปทำงาน อันนั้นอะจะเป็นในฟังก์ชันของตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้าละเพราะว่าเราจะเรียกในส่วนของการทำถ้าในส่วนของตัว Copilot in Windows เราจะเรียกว่า Web Grounding หาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ อันนี้จะเรียกว่า Microsoft Grounding เราจะหาข้อมูลผ่านผ่านฐานข้อมูลของ Microsoft ก็คือผ่าน OneDrive ที่เราเซฟเก็บไว้นั่นแหละ
ซึ่งมันก็จะโยงมากับไฮไลท์ของ
ก็คือมาใช้งาน
Copilot สามร้อยหกสิบห้าก็คือความปลอดภัย เพราะ Security มันคือทุกอย่างมันจบตรงในตัวเรา
ใช่
มันไม่ได้ขึ้นไปบนโลก
ไม่ไม่ใช่ ถ้ายก case study ง่ายๆ เคยไปทำ demo Copilot มาให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
อืม
เราไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นแบรนด์อะไรแล้วกันขวด พี เอ็ม เขาเนี่ยกำลังจะบินกลับไปต่างประเทศ เขาก็ถามหาข้อมูลถามหา flight บินไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าโอเคเขาจองแล้ว ตอนนี้เขาแค่อยากรู้ว่า ตอนแรกเราเราไปเปิดดูเนาะว่า ชื่อคนเนี้ยทำงานที่ไหนตำแหน่งอะไร เราก็ใส่ชื่อเขาเข้าไปให้เขาหาให้โอ้ออกมาชัดเจนเรียบร้อยเลยว่าทำงานอยู่ที่นี่ตำแหน่งนี้ ทีนี้เราก็ถามเขาไปว่า รู้ไหมว่าคนคนนี้จะมี flight บินไปต่างประเทศเมื่อไหร่ Copilot หาขึ้นมาให้ได้หมดเลย
เพราะว่าเขาไปดูจากอีเมล
ไม่ครับ เขาไปดูจากฐานข้อมูล Google เพราะ Google เป็น Open Source ที่มันเปิดขึ้นไปบนออนไลน์
คุณโจมตีป่ะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้โจมตี ไม่เราเราพูดเราพูดกันก่อนว่า คือ Copilot จะหาทุกอย่างที่อยู่บนออนไลน์ที่เปิดฟรีให้ใช้งาน
ที่มันใครๆก็ได้หาได้แหละ ถ้าคุณ search ถูกจุด
ใช่ ถ้าคุณ search ถูกจุดคุณหาได้หมด
อ่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่บอกว่าพอเราเอาตัวเนี้ยเข้ามาใส่ เราต้องการให้ความปลอดภัยกับลูกค้า เราต้องการการันตีกับลูกค้าว่าข้อมูลลูกค้าไม่หลุดแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าถ้าถ้าสมมติว่าคุณพัชจะบินอ่ะคุณพัชจะไปญี่ปุ่นอ่ะแล้วผมบอกว่า
สมมติ คุณ
search หาดิคุณพัชไปญี่ปุ่น
เออ
flight อะไรกี่โมง
เออผมยิ่งคนรักเยอะอยู่นะ
flight ไหน
เดี๋ยวมีคนมาดัก
ใครมาดักตีที่สนามบินทำไงถูกไหมเพราะฉะนั้น
รวบไปทำไง เออ อันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะ
มันมันก็จะมีในเรื่องของฐานข้อมูลที่ถูกเก็บแตกต่างกันครับ
อืม
อย่างที่เราบอกว่าในส่วนของตัวที่เป็น Windows Pro หรือว่า Copilot สำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็น Enterprise อ่ะเขาต้องการความปลอดภัยในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะข้อมูลที่เขาเก็บไว้ในตัวเครื่อง ถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปเก็บไว้ในอย่างพวกแบบ share drive หรืออะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้ถูกเปิดเผยไปไหน
ซึ่งผมว่าเนี่ยคือจุดที่ควรจ่ายตังค์สำหรับ Copilot สามหกห้า คือความปลอดภัยนั่นเอง
ใช่ อันนี้คือเรื่องของความปลอดภัย
ต่อมาถามพี่เกมว่าไอ้ Copilot เนี่ยมันเราจริงเราเริ่มกันมาแค่ไม่ถึงสองปีป่ะประมาณ
Copilot ประมาณจริง ๆ ปีที่แล้วครับบูมบูมกันจริง
ใช่ไม่ถึงสองปี
ๆปีที่แล้วกลางๆปี
ทีนี้มันพัฒนามาเรื่อยๆแหละมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆทีนี้อนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะมีอะไรให้เรามาว้าวอีกไหม
อนาคตอันใกล้เราจะมีในส่วนของตัวที่เราค้างกันอยู่คือเรื่องของ Copilot Plus พี ซี
อืม
ตัวนั้นจะเป็น category ใหม่ เราจะไม่พูดว่าเป็นสินค้าใหม่
อ่ะ
เพราะถ้าเกิดเราพูดว่าเป็นสินค้าใหม่ก็จะอารมณ์เหมือนออกเป็น product ใหม่ออกมา แต่เราไม่ได้ออก
ซึ่ง
product เนาะ
อืม
เราจะทำเหมือน criteria ให้เขาเข้าร่วมเหมือนกับว่าเหมือน Intel Evo เหมือน Ryzen เอ ไอ
อืม
ที่ตรวจผ่าน คุณเข้าผ่าน criteria พวกนี้แล้วคุณก็จะมาอยู่ในใน Copilot Plus พี ซี สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นมาคืออะไรฟังก์ชันในการใช้ เอ ไอ แบบเต็มระบบแล้ว จะเป็น on edge แบบเต็มที่
อ่าฮะ
อ่าอันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เดี๋ยววันหนึ่งที่ Speed มี เดี๋ยวเรามา
เรามาคุยกันใหม่
เรามาคุยกันใหม่ อันนั้นแต่อันนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างว้าวเหมือนกัน ฝากไว้เล็กๆครับ ใครเคยดูซีรีส์เรื่อง Good Doctor เคยดูไหมคุณมาเคยดู Good Doctor ป่ะหมอที่เป็นออทิสติกไม่เคย
มีมีทั้งเกาหลีมีทั้งฝรั่ง
อ่าอ่าใช่มีทั้งเกาหลีทั้งฝรั่งใช่แต่ที่หมอเป็นออทิสติกสิ่งที่เขาทำฟังก์ชันใช้คำว่าฟังก์ชันแล้วกันเหมือนฟังก์ชันที่เขามีคืออะไร
อ่าอ่าอ่าเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน อ่า
คือเรื่องของ Photographic Memory
อ่ะจำเป็นภาพ
อ่า จำเป็นภาพ Copilot Plus พี ซี ทำได้ แล้วเรา
ปกติผมผมก็จำเป็นภาพบางอย่างที่เอาไว้ใช้
อืม ฮะ อ่าข้อสอบข้อสอบข้อสอบ
ข้อสอบข้อสอบ ข้อสอบมันมันเป็นวิธีการ snap nap nap ไม่ snap เออ snap แล้วก็ออกมา
อ่า snap อ่า snap ออกมาแล้วก็ไปใช้ทำงานมองตากันแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลย <laughs> อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Product ที่เป็น Category ใหม่ของทาง Microsoft ตัวนั้นจะจะมีประสิทธิภาพของ
อืม
เอ็น พี ยู ทำงานเต็มที่ละ
ซึ่งกลุ่มลูกค้าที่จะได้ใช้งานในกลุ่มตัว เอไอ
Copilot Plus
พี ซี Plus
อ่า Copilot Plus พี ซี
อ่า Copilot Plus พี ซี เป็นลูกค้าบริษัทลูกค้าองค์กรหรือลูกค้าทั่วไป
อ่า เริ่มต้นจะมาในส่วนของสินค้าที่เป็นกลุ่ม Consumer ก่อนครับ
อ่ะก็คือลูกค้าทั่วไปจับต้องได้ได้ได้เล่นแน่นอน
ใช่ ก็เดี๋ยว เอช พี ก็น่าจะมีเข้ามาได้ยินมาแว่วๆแหละว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็น
เพราะฉะนั้น
ซี พี ยู เบอร์ไหน
คนที่เอาความเหมาะสมเนี่ยผมมองว่าเออ Copilot ธรรมดาเนี่ยเหมาะสำหรับผมว่าคนทั่วไปเนอะนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทำงานทั่วไปที่ไม่ได้จริงจังมาก
ใช่
ส่วนถ้าเข้าไประดับองค์กรเนี่ยหรือว่าคนใหญ่คนโตคนที่ต้องมีความปลอดภัยสูงเนี่ยก็ควรจะไป
ใช่
Copilot สามหกห้า
ต้องบอกว่าถ้าพูดคำเดียวจบคือคนที่มี concern คือเรื่องเวลา อันนี้จบเลย ถ้าใครที่มี concern เป็นเรื่องเวลาเป็นหลัก
อืม
ในการทำงานไป สามหกห้า เลยครับ Copilot พอสามหกห้า เลย แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มี concern ในเรื่องของการใช้เวลาขนาดทำงาน ยังมีเวลาทำอยู่ใช้
อืม
Copilot ธรรมดาก็ได้ แนะนำอย่างนี้ดีกว่า
ส่วนถ้าเป็นตัวไอตัวโปรแกรม Paint โปรแกรมตัดคลิป หรือว่า Snipping Tool เนี่ยก็คือชาวบ้านทั่วไปต้องต้องใช้จริงๆ
โอ้ ทั่วไปเลย
คือให้รู้เถอะว่ามันทำได้
ใช่ควร
เพราะว่าถ้าคนรู้เนี่ยคนใช้แน่
ใช่ฮะ เพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคนไม่รู้ว่า Paint เราอัปเกรดใหม่ Clipchamp เราอัปเกรดใหม่ Snipping Tool เราอัปเกรดใหม่พอคนไม่รู้ปุ๊บเอาละถึงเวลาหา Third Party Application ทั้งหลาย เข้ามาใช้งาน
งั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้น่าจะยาวนานแล้วจะบอกว่าถ้ามีใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเนี่ยแบบเจาะลึกแบบว่าสมมติฟังฟังมาเนี่ยพูดอะไรกันว่าไม่เข้าใจงงไปหมด แต่ว่าอยากจะรู้เรื่องไอ้ PowerPoint ที่ใช้ Copilot จังเลยว่ามันทำได้ได้ยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันเป็นแบบหัวข้อเดียวได้เนอะให้ให้ให้
เป็นหัวข้อใช่
request มาได้ว่าอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวพี่เกมยินดีมาอยู่แล้ว
ได้ครับ
ส่วนทีนี้ก็
หรือใครมีคำถามหลังจากดูคลิปไปแล้วมีคำถามอาจจะคอมเมนต์เข้ามาได้
ได้ได้
เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างๆ อาจจะเข้าไปแอบแอบตอบให้ในนั้น
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ไปถามพี่แหละพี่ก็จะมาตอบกันนะก็ประมาณนี้ในในในคลิปวันนี้นะก็คือต้องขอบคุณพี่เกมก่อนสวัสดีครับพี่เกมจาก Microsoft แล้วก็ใครอยากรู้ดูคอนเทนต์อะไรจากทาง
อ่า ครับ ขอบคุณครับ
Speed ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวก็เราจะหาพยายามหาอะไรมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆแหละส่วนเรื่องวันนี้ก็คือ Copilot ออกมาผมว่ามันถือว่ายังใหม่อยู่สำหรับตลาดตอนนี้ และมันดีอยากให้ทุกคนได้ได้ลองใช้ดูฮะก็ประมาณนี้งั้นก็ประมาณปิดคลิปบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ